สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Mammoth Gold Megaway ทุนหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม นะครับไปแตกมาจากเกม Gem Bonanza ก็เลยคิดว่าทุนหนาไว้ก่อนกับเกมแนวนี้ก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นเกมค่อนข้าง hard นะความยากระดับ hard เลย ผมเล่นก่อนที่ แปดหมื่น นะครับ เราก็ต้องทุนหนาหน่อยนะเกมนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะแนวแนวเมอร์ทอสเลยเหมือนกัน ทุนต้องหนาไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยประเด็นคือได้สิบนะถือว่าดีเลยนะดีเลยแหละ แต่ถ้าหมุนได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึง เพราะว่าปกติเริ่มห้าเริ่มหกตลอดนะครับ ถ้าตันตั้งแต่ไม้ ไม้แรกก็ ก็ก็ถ้าได้กำไรดีผมก็เลิกเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ตันก็แล้วไป เฮ้ยเริ่มสิบเลยนะเว้ยคือมันดีนะครับ รับชมความเพลินครับเวลาเล่นบ่ายโมงครึ่ง น่าจะตันละคิดว่า เออดีเนาะเพราะผมไม่กล้าเล่นไม้ละไม้หนังแต่เริ่มแม่งได้ตัน พอกูกล้าเนี่ยมันแต่ก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะเพราะว่าเกมแนวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเล่นแล้วหมุนตันแล้วไม่แตกครับผมอันนี้คือเรื่องจริง ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะผมลงไปให้ดูแล้วนะเป็นอย่างนี้หลายรอบนะครับไม่ได้เป็นแค่เออคลิปในคลิปเดียวเป็นหลายรอบนะครับซึ่งมันก็ถ้าพูดกันตรงๆคือเกมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแน่นอนพวกนี้ เพราะจากแต่ก่อนเนี่ยคือมันจะดีมากเลยนะหมุนตันนี่แทบไม่เจ๊ง เลยไม่มีเจ๊งเลยมีแต่เท่าทุนกับ กำไรน้อย แค่นี้ครับแต่เนี้ยหมุนตันเจ๊ง คือวายไม่มาบ้าง หรือวายมาแต่ไม่จ่ายไม่คูณเอ้ย พอคูณเยอะไม่จ่ายบ้างว่าวยับอะไรพวกนี้ครับตอนนี้คือวายมาตัวเดียวอยู่เลยนะคิดดูดิ แต่จ่ายดีนะแต่คูณน้อยเห็นไหม คือวายวายไม่ยอมมา มันเป็นไปได้ยังไง แล้วจ่ายดีซะด้วยไงประเด็นน่ะเสียดายตรงนี้แหละ เห็นปะ มันมันจริงๆนะครับ มึงทำอย่างนี้ได้ไงอะวายไอเวน เหลี่ยมเกินไปว่ะ อ่ะเริ่มมา จะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละอุ๊ยหมี โอเคมีกำไรแล้วคูณเจ็ดสิบห้าแล้วด้วย ขอจุกๆเลย ขอจุกๆหน่อยว่ะ ต่อจากนี้มันจะแตกหนักได้นะครับอุ๊ยคูณหลักร้อยมาแล้วนะแต่ว่าจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละอุ้ย คูณสองร้อยสามสิบเอ็ดเชี่ย อุ้ยตัวแพงมา น้อยครับจ่ายตัวแพงต่อไปให้หน่อยต่อให้หน่อยแหมนานๆจะได้เห็นคูณสองร้อยครับ นานๆจะได้เห็นคูณสองร้อยแหมไม่จ่ายกำไรค่อนข้างเยอะขอจ่ายปิดท้ายสวยๆถ้ามี ช้างแมมมอสแถวแรก จบครับคูณสองร้อย บอกเลยว่าไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับกำไรค่อนข้าง เยอะนะครับค่อนข้างเยอะก็เลิกได้เลยนะคุณผู้ชม คลิปนี้จะสั้นๆหน่อย คือมันเหมือนจะแย่นะแต่มันจะมาดีช่วงท้ายๆโอเคถือว่ายังโชคดี แต่บางทีคือจบแบบดื้อๆเลยวายก็ไม่มายันจบจริงๆนะมีนะ นี้ผมไม่กล้าเล่นต่อแล้วนะเพราะว่ากำไรก็ได้ตั้งแต่ไม้แรกไปแล้ว แปดว่ะก็ยังดีนะดีกว่าเจ็ดกว่าหกกว่าห้า แปดถึงสิบเนี่ยผมว่ากำลังดี แต่ถ้าได้เริ่มสิบ สิบไปเลยเนี่ยก็ จะง่ายขึ้นเยอะนะครับไปห้าหมื่น ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้แมมมอสน่าจะให้โชคเราหรือเปล่า นะครับ อืมสิบเอ็ดแล้ว เอาจริงไม่ต้องตันก็ได้นะครับบางคนก็สักสิบสองนี่ผมก็โอเคแล้ว ถ้าเล่นต่อ หมายความว่าคุณตกลงที่จะเข้าร่วมสงครามนะครับ จริงๆนะคุณผู้ชม คือมัน อาจจะเสียรัวๆเลยก็ได้นะครับเพราะเมื่อกี้ผมกะแบบตันอีกไม้เดียวเฮ้ยจะเลิกละได้ไม่ได้ก็เลิกเลย นั่นไงครับ นะครับผมถึงบอกว่า เรา เล่นต่อเท่ากับเราจะอยู่กับมันอีกยาว ถ้าโชคดีก็ได้ ตันเลยก็ดีแต่ว่า เป็นเรื่องที่ยากแล้ว เอาละคุณผู้ชม อยู่ดีไม่ว่าดี กำไรดีๆไม่ว่าดีไงเรา แล้วโดนรัวๆเลยครับ ดูความ โหดเหี้ยมของมันอะไม่เป็นไรเข้าสูตร ใช้คำว่าเข้าสูตรนะครับ จะเข้าหรือจะ เจ็บกว่าเดิมก็ แปดหัวสักสิบสองเลยได้ไหม ผมเคยได้สิบสี่เลยนะครับ เออผมเคยได้สิบสี่เลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ย ทีเดียวโดนหลายรอบแล้วนะ อ่ะ กูต้องตัน เพราะตอนนี้กูโดนเยอะแล้วคนดู แรกๆเริ่มไม่ไม่ไม่แรกๆขำหลังๆแข็งนะครับตอนนี้นะ อะไรวะ เอาเลยต้องต้องต้อง อุ้ยเสียงไมค์ผมเบาไปปะผมขอโทษนะคุณผู้ชมลืมปรับ ให้ไปเช็คแล้วกัน เสียงไมค์ผมเบาไปปะ เกือบไม่รอด มามามาไม่ไม่ได้นะครับต้องตันละเอาอย่างนี้ไม่ดีนะอ่ามา มาสามร้อยเคตัน มาสามร้อยเคตัน มันเหลี่ยมเราแล้วอ่ะมันเริ่มเหลี่ยมเราแล้วอ่ะ แล้วยังไม่สบายใจแน่นอนถ้า เมารัวๆผมก็ไม่โอเคนั่นไง อย่าบอกนะว่า นั่นไง นั่นไง มันเอาเราแล้วอ่ะดูดิ แม้แต่วายก็ไม่ให้ จ่ายก็ไม่จ่าย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะดูดิ เฮ้ย หมดคำพูด คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเราต้องเราต้อง คงต้องแพ้มันจริงๆว่ะ หมุนตันครั้งเนี้ยมันว่าวเยอะไปเกิน มันไม่น่าจะกลับได้เหมือนตานั้นแล้วป่ะ เพราะว่าแบบวายมันดูตุกติกกว่าเดิมเลยนะรู้สึก จริงๆนะ หมุนก็น้อยมากแล้วอ่ะวายต้องมารัวๆแล้วคูณสาม โอ้โหถ้ามีหมาป่าแถวนี้อาจจะช่วยได้เยอะเลย น่าจะแพงอยู่อะ ไม่ไหลด้วยแล้วคูณยี่สิบเอ็ดอยู่อะคิดดู คือ หนักกว่า โอเค รอดละ ไหลหน่อยดิ โอ้ยยังไงก็ได้ให้มันจ่ายต่อครับโอเคไม่ได้ คูณหกสิบหก กูว่าละ เหลี่ยมทุกดอกจริงๆครับ คือมันเหลี่ยมตั้งแต่มันเริ่มมาว่าวรัวๆแล้วคุณผู้ชม อืม เรียบร้อย แล้วอย่างเงี้ยใครบ้างที่จะเล่นแบบไม่หมุนได้วะในเมื่อหมุนตันแม่งยังน่ากลัวขนาดนี้แล้วถ้าผมเลือกเล่นตั้งแต่หกหมุนไปเลยแล้วมันว่าวไปห้าหมุนอย่างเงี้ย ผมก็ตายนะครับตายอย่างเดียวเลยนะ ใช่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยมันเกมมันโหดไปอ่ะผมว่า ดูดิ เมื่อกี้เฉียดจะโดนรอบนี้โดนเลย ไม่มีแบบว่าเออยืดหยุ่นกันเลยโอ้ อุ๊ย มา โอ้นานๆจะได้ตันอย่างนี้เลยนะ เอามาคือมันตุ้มเดียวคืนได้ครับถ้ามันไม่เหลี่ยมเรา จริงๆนะมันตุ้มเดียวมันก็คืนได้เว้ยไม้เดียวมันสามารถเอาคืนได้เลยถ้าตันนะแต่คือมันเหลี่ยมเราตรงที่แบบ กินรอบหมุนเราไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยครับ อ่ะรอบนี้วายมา เราจ่ายด้วยนะคูณสามด้วยโอเค ตั้งสติ ตั้งสติก่อนตอนนี้ ช้าๆใจเย็นๆ วายมาอีกโอเค แต่ไม่จ่ายว่ะ เชี่ยตัวคนละเออจ่ายอยู่นี่ว่ะ แต่ว่ามันก็ โอเคได้อยู่เว้ย เออว่ะมาเปิดช่องมาอย่างนี้ก็สวยละ โอเควายอีกสักคูณสามอีกสักตัวก็โอเคนะอุ้ยโอ้ นี่แหละครับนี่แหละครับ มาละพระเอกมาแล้วครับ เออบทคนจะรอดก็รอดเว้ยคูณสามไปจบจบ โอเคคูณแตะร้อยไปแล้วครับ มาดิมึงจ่ายมา สวยครับได้คืนมาแล้วครับคุณผู้ชม โชคดีนะที่หมุนแล้วตันเลยไม่ต้องไม่ต้องไปหมุนเออซื้อแล้วตันได้เลยนะ โอ้โหถ้ามีแมมมอสแถวแรก ดูซิว่าเราจะได้เห็นคูณสองร้อยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าไม่น่าได้เห็นนะปกติเวลามันขึ้นคูณร้อยปุ๊บมันก็จะไม่มีวายมาแล้ว ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะแต่ก็ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้หรือเปล่า แต่ก็ยังไม่เคยเห็นคูณสามร้อยเลย เดี๋ยวเพิ่งหมดสิ ยังไม่สะใจเลย ยังสุดได้กว่านี้อีก จัดให้มันหน่อยดิ เออ แถวแรกมา ถ้ามึงมานะเสือ แหม คุณผู้ชม จบจบครับ โอเค โอเค ลายสวย ถ่ายปะ มองไม่ออก มองไม่ออกว่ะ โอเค แมมมอสแถวสองหน่อย แมมมอสแถวสองหน่อย เสือแถวแรก โอ้โห สองเอ็มแล้วครับ สุดท้ายเห็นไหมว่าวายไม่มาแล้ว ผมบอกแล้วว่าพอมันขึ้นร้อยอ่ะ มันจะไม่มา จบครับ โอ้โห กูรอดได้ยังไง ไม้ ไม้ ไม้ทำแม่งตันให้เราเลยนะ ไม้ล่าสุดนี้คือไม่ต้องหมุนแล้ว คือสิบสี่เลย นานๆจะได้นะ ผมเคยได้รอบหนึ่ง รอบนี้รอบที่สองนะครับ โอ้ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดนะครับ ไอเวน เลิกนะครับ เลิกเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปนี้ ต้นคลิปอาจจะเสียงเบานะ ผมลืมปรับไมค์นะคุณผู้ชมขอโทษจริงนะ แต่ก็น่าจะพอได้ยินกันอยู่ เขียนไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปผมลาไปแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ